ในการผสมผสานได้นะคะ โอเค จากนั้น
โอเคค่ะ หลอดอาจจะไม่ใช่อุปสรรค
เหรอ
เพราะหลอดจะช่วยเราก็คือ
เอาไว้คน
อันแรกค่ะต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าน้ำผลไม้ที่เราสกัดมาเนี่ยน้องจะมีกากแยกชั้นอยู่ด้านบน
ใช่
น้องหลอดแล้วเนี่ยแหละค่ะจะเป็นตัวทำให้น้องโฟลว์ได้ ไม่เชื่อลองเทมันคล้ายๆแบบว่าเทปุ๊บเนี่ยมันจะยังเทไม่ได้นะคะเดี๋ยวลอง
อ๋อเหรอ
น้องจะเป็นตัวช่วยเปิดฝามาเลยนะคะจะเป็น
อ๋อ โอเค
ลองทำตั้งแต่เขาเรียกว่าเรียงเลยก็ได้ค่ะ หรือว่าใครอยากจะ mix ตรงไหนนะคะ สามารถ mix ได้เลยเดี๋ยวขออนุญาตลองดูนะคะ ลองเล่นได้เลยนะจ๊ะ
โอเค โอเค อันแรกนี่คืออะไรนะคะ คุณปาคุณโอบจำได้ไหมคะ แอปเปิลเขียวเก่งมาก หลอดกระทุ้งเลยจ้า <laughs> เอาหลอดเลยค่ะทุกคน เอาหลอดนะคะ สวมน้องออกมานะคะ โอเค ถูกต้อง เราถนัดนะคะ การทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากนะคะ ใช่ค่ะ ออกมาหมดแล้ว โอเค อ่ะ และต่อไปคืออะไรคะคุณปาง Apple แดง Red Apple นะคะ โอเค โอ้ยอันนี้ออกง่าย ออกง่ายไหม <laughs> I'm sorry โอเค อ่ะ ค่อยๆออกมาแล้ว ไม่เป็นไร ทุกคนก็ค่อยๆใส่ไปเรียงไปทีละอันนะคะ ไม่ต้องรอเรานะคะ อันที่3คือ ลืมเหมือน ใช่หรอ สะบัดแบบเร็วๆก็ออกได้อยู่นะคะ แต่ระวังเลอะเสื้อนิดนึงนะคะ แล้วก็ว้าวทุกหลอดทดลองของเราเรียบร้อย ซึ่งอันนี้เป็นผลไม้สกัดเย็นเนาะ เหมือนที่เชฟบอกเลย บอกว่าถ้ามันไม่แยกชั้นเนี่ย แสดงว่ามีส่วนประกอบของอื่นๆ ที่ไม่ใช่ธรรมชาติแน่นอน Oh is this amazing กลายเป็นสีมิ้นท์แล้วนะคะทุกคน แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณสามารถเอาสีฟ้าออกมาได้มากแค่ไหนด้วยนะคะ ว่าเนาะ เพราะว่าสีฟ้ามันอยู่ข้างล่างนะคะ อาจจะอยู่ที่ปริมาณสีฟ้าด้วย มาแล้ว แต่อย่าลืมเดี๋ยวเราต้องใส่น้ำแข็งก่อน อ๋อ ยังเหลือเต็มเลยนะ เออ เหลือสีฟ้าอีก โอเค สนุกละนะคะ ดูทรง ได้เลยค่ะทุกท่าน ค่อยๆทำกันไปนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องดื่มที่ท่านจะต้องชิมด้วย <laughs> ชอบนะหนึ่งแล้วนี่ไงเหมือนที่คุณโอบอกเลย มาละกระเด็นละ1เม็ดนะคะ นี่แหละค่ะ ค่อยๆทำกัน ตอนนี้ทุกท่านมี activity ที่สนุกสนานกันพอสมควรนะคะ ก็ทดลองกันต่อเนื่องได้เลยนะคะ แล้วก็ต่อไปเชฟเราใส่น้ำแข็งนะคะทุกท่าน เดี๋ยวเราใช้ที่หนีบน้ำแข็งนะคะ หนีบน้ำแข็งใส่แก้วเลยนะคะ บางท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เรามีโซดาอยู่ข้างๆ เราจะใส่ตอนไหน แต่ตอนนี้ใส่น้ำแข็งก่อนนะเชฟเนาะ ใส่น้ำแข็งก่อนนะคะ สักครึ่งแก้วหรือเต็มแก้วเลยคะเชฟ เอาเต็มเลยนะคะ น้ำแข็งขอเต็มแก้วเลยนะคะ บางท่านเริ่มไม่ใช้ที่หนีบนะคะ เทเลยนะคะ ทีเดียว อุ๊ย ของคุณปางมาแล้ว อันนี้ อ๋อ คุณปางใส่โซดาแล้วด้วย โอเค ก็ว่าทำไมมันดูน้ำเยอะๆ เริ่มเลยเริ่มเลย ความสนุกของเราตรงนี้แล้วก็พอใส่น้ำแข็งเสร็จแล้วนะคะ ก็เทโซดาตามลงไปได้เลยนะคะ เป็น sparkling water เทตามลงไปได้เลย เชฟคะคุณปางกำลังแกะผลไม้ค่ะ ต้องทำยังไงต่อคะสิ่งนี้ ตกแต่งเฉยๆ ถ้าอยากได้เปรี้ยวบีบมะนาวลงไปได้ไหมคะ ได้เนาะโอเคสำหรับอื่นๆนะคะที่อยู่ในถ้วยที่เราเตรียมให้นะคะ ก็จะเป็น decoration นะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยบีบได้นะมะนาวเผื่อเราอยากเพิ่มความเปรี้ยวเข้าไป เพราะว่าเนื่องจากเป็นผลไม้สกัดเย็นเนาะเขาไม่ได้มีการผสมผสานรสชาติอะไรเข้าไป แต่ถ้าคุณอยากได้ความเปรี้ยว ก็บีบมะนาวที่เขาใส่มาให้ก็ได้ เอารสชาติที่อยากได้เลย แต่ถ้าอยากได้แบบน้ำผลไม้ธรรมดา ก็ไม่ต้องปรุงอะไรมาก เพราะเขามีไซรัปใส่มาอยู่แล้ว แล้วก็น้ำผลไม้ก็คืออยากได้ความหวานสดชื่น ก็เอาแบบนี้ได้เลย แล้วก็เนี่ยเชฟยังบีบเลยค่ะทุกคน เชฟยังบีบมะนาวใส่เลยนะคะ แล้วก็โดยส่วนใหญ่แล้วจะเห็นชอบเอามะนาวใส่ลงไปในเครื่องดื่ม <laughs> แต่นี่ก็คือเราก็โอ้คุณปรางใช้เลมอนนะคะในการบีบใส่ไม่ได้ใช้มะนาวนะคะ เขาจะมีเลมอนเลมอนก็คือมะนาวต่างประเทศนะคะมะนาวก็คือมะนาวบ้านเรานะคะ เปลือกเขียวมีเปลือกเขียวกับเปลือกเหลือง ได้หมดเอาที่ชอบ เอาที่ชอบเอาที่ใช่ เออ <laughs> ตกใจนะคะ ได้อยู่ โอเคค่ะ เขาน่าจะฝานมาให้แล้วนะคุณโอบข้างๆอ่ะเนี่ยที่แบบเหน็บแบบเชฟอะอย่างนั้นอะคุณผ่า <laughs> คุณผ่ากลางเลยเหรอ เออ เย็บ <laughs> คุณเสียบเข้ากลางอย่างนั้นเลยเหรอ เขาน่าจะฝานส้มมาให้เรานิดนึงนะคะ ตรงขอบขอบเปลือกอะนะคะ ที่สามารถเอาเหน็บขอบแก้วได้อะนะคะ ลองดูนะคะ เพราะคุณโอบก็คือแหวกกลางเสียบขอบเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะรสชาติ หรือจะใส่เปปเปอร์มินต์ลงไปก็ได้นะคะ เออเป็นยังไงคะ